เอ้ย patch ใหม่ NIKKE นะเหมือนเดิม เฮียผมเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> ไม่เคยรอดจริงๆ game เฮียนี่ แล้วกาชามันก็ไอ skin กาชาก็มาถี่เหลือเกิน มันน่าเป็น marketing plan ใหม่ของ NIKKE แล้ว เพราะว่าเขาทำแล้วมันได้เรื่อยๆนะ มีคนอย่างกูเรื่อยๆ ก็เลยจะรอทำไมใช่ไหมเออแม่งก็ทำมาแบบทุก patch เลยทีนี้ ซึ่งแบบไอ้เฮียโอ้กูโอเคเดี๋ยว กูจะโดนแบนไหมนะ YouTube จะแบนกูไหมนะแชท เพราะขนาด <laughs> ต้องบอกกันว่าขนาดไอ้หน้า client ของNIKKE แม่งยังขึ้นเลยว่า this video is age restrict and only available on YouTube learn more กูว่าคุณน่าจะโดน มีสิทธิ์โดน อาจจะโดน อาจจะติดเหลือง maybe maybe แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำคลิปก็น่าจะแปะเซ็นเซอร์ไว้ ไอชุดเนี้ย ชุดกระต่ายอะคือกระต่ายแน่นอนผมว่าผมโดนล่อซื้อได้ง่ายอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยไอ้เชี่ยแม่งเป็นโลกผมไม่ได้ชอบอะไอ้เหี้ยแต่ตัวมันก็ดีตัวมันก็ meta ใช่ไหมแต่แม่งเป็นชุดกระต่ายก็เลยแบบโอเค win-win 2 ต่อ 1มี meta แล้วก็มีชุดกระต่ายถึงเป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบก็เถอะ หวังนิดนึง หวังเผื่อได้ก่อนจะได้ไม่ต้องเติมเพิ่ม เพราะว่าก็ไม่ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วผมว่า 0.5%ถ้าผมจะไม่ผิด 0.5% 0.5% ไอ้เหี้ยปกติเกมแม่ง 5%กูยังไม่ค่อยจะออกเลย
今ちょうど値引き中やねん。公的。
นะ อ๋อไม่ใช่ 0.5 ว่ะ โอเค 0.5 ก็ได้ what the fuck เดี๋ยว อ๋อ โอเค basic rate แม่งคือ 0.05 โอเค แม่งน้อยกว่า 0.5 อีก แต่ทีเนี้ย ถ้าเปิดไปเรื่อยๆ ผมเดาว่า เปอร์เซ็นต์น่าเพิ่มเรื่อยๆไหม เอาสักก็โอเคนะ ไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย ผมคิดว่า 0.5 มาตลอด มาบีดีหรือเปล่า 99%แชท 99% 99% ทองออก ไม่ออกว่ะ เลย อันนี้เลยไปไกลเลย แต่ได้ม่วง
一攫千金は夢じゃないで。
ม่วงโผล่ก่อน เอาเพิ่มมาว่ะ เพิ่มมาสุดไอ จุดจุดหนึ่ง เอ้ยหรือมันเพิ่มทุกๆ ไอ้นี่วะ 0.05 แต่ไม่น่าใช่ ถ้าเพิ่มทีละ 0.05 ไม่น่าถึง 1 ได้
大事に
ม่วงแล้วว่ะ โอเค โอเค เมื่อกี้ตามที่ผมบอกเว้ยแชท เมื่อกี้ตามที่ผมบอกเว้ย เก็บม่วงก่อน แล้วค่อยเก็บทอง เพราะที่เหลือเป็นฟ้า easy โอเค โอเค
一攫千金も夢じゃないで。
ไอ้เหี้ยไม่ใกล้เคียงเลย หนักกว่าเมื่อกี้เยอะเลย อ๋อโอเคได้แล้ว ไม่น่าต้องลุ้นแล้วมั้ง ไม่น่าได้วะ ไป กดแบบไม่ลุ้น จะได้ไม่ผิดหวังซึ่งเลย โอ้ไกลมาก
大事に使うてな。
ตรงข้าม รู้เรื่อง โอ้ my god ทองล้วน โอ้ my god กูจะได้อะไรกันนะอ๋ออืม อืม
今ちょうど値引き中やねん。
วู้
公的。
เชี่ยกูก็ดวงดีจะได้ด้วย Let's go
そんなにご覧になるということは、
Oh my
お気に召したのですね。
god Oh my god แล้วแม่งมี beauty mark ตรงนี้ด้วย holy shit
ラッキーアイ テムを着た甲斐があ ります。
ain't no way ยังไงก็ต้องเซ็นเซอร์
思う存分どうぞ。
กูบอกเลยไม่พ้น ยังไงก็ต้องเซ็นเซอร์รวมตัวละครไอ้เหี้ย ตู้ใหม่ด้วย เซ็นเซอร์หมดจริง เอาจริงว่าแชท ผมว่าเซ็นเซอร์หมดว่ะ แบบ ดูดิ เกม 12 บวก by the way เข้าใจปะเกม 12 บวก 12 บวกบ้านพ่อ
チアリーディングの衣装っぽいのを選んでみ
12 บวกยังไง ไอ้เหี้ยโอเค กูว่ากู แล้วล่าสุดประเด็นคือล่าสุดผมเพิ่งเปิด ไอตี้ Tactical Upgrade ไอชุดอัปเกรด3ตัว คือผมแค่อยากเปิดเล่นๆเว้ย ใช่ไหมโอ้ เดี๋ยวนะ limited เอากลับมาขายนะ เออ แต่ว่าไอตัวพวกเนี้ย ผมเปิดเล่นๆใช่ไหม ไอเชี่ยแม่งออก10 roll 3ตัวเลย แบบมึงประชดกูป่ะเนี่ยกูแค่อยากเปิดทำ quest แบบ quest weekly อะแล้วผมก็เห็นผมยังมีตั๋วอยู่ก็แบบเออเพชรก็ไม่ได้น้อยก็แบบเออเปิดเล่นๆแล้วกันได้ก็ดี ไม่ได้ก็แบบถือว่าเก็บตั๋วทองไป แม่งได้หมดเลย3ตัว เพราะฉะนั้นแบบตู้นี้ expect the worst ว่ะจริงๆ <laughs> อาจจะดวงไม่ดีได้ โอเคไอ้นี่เค นะมึงเปลี่ยน tag ได้แล้วจริงๆอะไม่ใช่12บวกแล้วเกมมึง18บวกฮะจริงๆมีเปลี่ยนเวอร์ชันไหมแบบเป็นเวอร์ชันแบบ safe for work อะผมจะได้แบบไม่ต้องเซ็นเซอร์ <laughs> Imagine ถ้า back to back to back to back 4รอบติด Imagine หลอก ปัก โอเค10 roll ผ่านไป ตัวผมไม่มีแล้วด้วยเอาเนื้อ ผมมีให้เท่าไหร่ตอนนั้นเออ ถูกแล้ว11ไอเชี่ยตัว limited ก็ไม่ใช่อ่ะ โอเค กูต้องตั้ง limit กูตั้ง limit ตัวเองกัน ผมว่าผมตั้ง limit สักแบบเท่าไหร่ดี11ใช่ไหม สัก60แล้วกันเผื่อตู้หน้าด้วยนะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดไม่ได้มีตัวเดียวนะ เดี๋ยวมีไอเฮียมิวด้วยเออรีดกูหมดตัวนะ เอ้ยโหลดนานโหลดนานแปลว่าอะไร ถึงจะไม่ใช่เกมญี่ปุ่น แต่โหลดนานแปลว่าอะไรอันนี้ โหลดนานแปลว่าอะไร โหลดนานแปลว่าออกเว้ย ว้าวไอเฮียแล้วเมื่อกี้มึงโหลดอะไรวะ รู้สึกไม่ดีเลย กูยังควรเปิดต่อเลยวะนะ ถึงจะเปิดไปแค่30อ๋อเฉียด ไปคลิปเลยได้ไหม โอเค โอเค ผมเชื่อเรื่องการเผาดวงไว้เพราะฉะนั้น อย่าทองนะไอ้เหี้ย โอเค ขอบคุณมาก โอเค เลข3แชทเลข3ขอ3รอบ ไม่ทอง3รอบ เรากลับไปเปิดเลย ไม่ทอง3รอบเรากลับไปเปิด อย่า โอเค โอ้โอ้ อีกนิดเดียว โอ้โห แล้วม่วงเยอะมาก what the fuck มา ไอ้เหี้ย 4%ไม่ออกหรอกไอ้เหี้ย อย่าออก โอ้ไอ้เหี้ยพิวตี้ซัดชิบหายแล้วไม่ตรงตามเป้าอ่ะกูจะได้ไหมนะ อันนี้ก็ 4% เหมือนกันปะ เออมันก็ 4% เหมือนกัน back to back ไปดิโชว์ไป 4% โอ้โห หรือว่าเปอร์เซ็นต์ไอ้นี่มันน้อยวะ friendship มันน้อยวะอ๋อไอ้เหี้ยมันโอเค โอเคไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เคยสังเกตเลยวะนะเบรอ ไปเราไปตู้ธรรมดาก็ได้ไป ไม่ยากเว้ยแชทไม่ยาก การไม่ออกทองมันไม่ยากเว้ย ไม่หลอกสวยฮะสวยหนึ่ง สองโอเค โอเคอย่าสามนะอีเวน มึงอย่าสามอีกรอบ ถ้ามึงสามอีกรอบนะไอ game อย่า โอเค อย่าสปุกด้วย โอเคโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วเว้ยเราได้แล้วเว้ยแชทเราได้แล้วเว้ย จงสถิตอยู่กับไอดีกู ไอดีกูมีแต่แม่แม่มาอยู่ไอดีกูเถอะ มาอยู่ไอดีกูเถอะ ฝากสปูกให้ได้ไหมสปูก เมื่อไหร่มันจะโผล่ฮะ โอเค ทอง ทอง อย่าหลุด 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 ตัวเดียวโอเคอย่าหลุด อ๋อ 2% 50 50
ステロータはここにいますか？
50 50โอ้ไอ้เหี้ย
命令してくだ。
มันอยู่เลยนะเทท่าวะเทท่า
頑張るね。
เทท่าโอเคเทท่าเทท่า เทท่า กระต่าย กระต่ายสาวแว่น yes oh my
ご主人様。
เกือบโดนเจรีดหมดตัวแล้วเมื่อกี้ Oh my fucking god
何かご入り用でしょうか。
มึงปิดท้องเลยนะ
そのようにまじまじと見られます。
ไอ้เหี้ย นมโผล่อันนี้มึงปิดท้อง สงสัยไม่ชอบโชว์สะดือเข้าใจได้
本日はバニーガールとなる。
ดูท่าหญิง เอ๊ะปืนใครนะ เซ็นเซอร์นมแต่ก็ <laughs> ไม่ได้เซ็นเซอร์ขนาดนั้น แล้วก็เหมือนเดิมโชว์ตูดเอาเป็น sniper รู้สึก sniper ตัว ช่วงหลังมีแต่ตัว sniper sniper ปืนกลใหญ่ heavy machine gun แม่งเยอะชิบหาย ไม่มีอะไร complain มากแม่งชุดกระต่าย แล้วก็เราไป Rogue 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 มาเทียบชุดแรกเฉยๆเข้าใจได้แหละเอาจริงว่าแบบเป็นชุดกระต่ายผมว่าไม่เข้าใจได้มากเพราะแม่ง มึงอยู่กับตี้กระต่าย <laughs> เป็น dealer มันก็ใส่ชุดกระต่ายได้ป่าวะ ใช่ไหม
表が出ました。
ね。
ชุดปกติไม่มีอะไร
プレイヤー様が
ทรงผมก็
一緒にいてくださるおかげでしょうか。
บ๊อบบ๊อบเป๋แล้วเขาเรียกว่าอะไรทรงอะไรแบบบ๊อบแต่มันตัดแบบเป๋ข้างหนึ่งอะมันมีชื่อทรงไหมทรงเฮียนะเนี่ยแต่ตัวกูไม่ได้ crazy ขนาดนั้นตัวนั้นจนกระทั่ง oh my god ไอ้เฮียลายเส้นก็เปลี่ยนด้วยนี่หว่าเอาจริงผมชอบลายเส้นของคนนี้มากเลย รู้สึกว่าตัวหลังๆมันจะมาลายเส้นนี้แบบแทบทุกตัวเลยมั้งซึ่งแบบดูดีเลย
私がプレイヤー様だけの幸運のうさぎになって差し上げます。
เชีย imagine มี dealer อย่างนี้ในชีวิตจริงนะ ไม่เล่นแล้วไพ่เล่น dealer แทน แล้วก็ในเกม มีหางก็ตายด้วยเหรอเดี๋ยวนะหางก็ตายอย่างนี้ มันคงเป็นชุดแหละไม่คงไม่ใช่อะไรยัดเข้าไปหรอกใช่ไหม surely แล้วก็เหมือนเดิม เห็น underboob โชว์สะดือคลาสสิกนิเคเดโอ้โอ้เดี๋ยวนะแชทเราโดน scam แชทเราโดน scam ไอ้เหี้ยเราโดน scam ผมเพิ่งสังเกต ผมสังเกตจากจีบีนะเพราะตัวปกติผมก็ไม่รู้ ไม่ได้ดู ไอ้เหี้ย <laughs> คือมันไม่ได้ติดกระดุมมาเห็นไหมไอ้นี่ก็ไม่ได้ติดกระดุมแต่ว่ามันนั่งปิด แต่นี่มันติดกระดุมไปเลย แม่งเลยคือมึงจะโปมก็โปไม่สุดอะอะไรวันนี้เคเข้าใจว่าเกม 12 บวกแต่ว่า เอ๊ะไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน โอ้ มีแอนิเมชันด้วยเหรอแต่ปกติ skin กาชาก็น่ามีแอนิเมชันของแม่งอยู่แล้วป่ะไอตัวจีบีเอ๊ะ maybe จำไม่ได้ ไม่เคยสังเกตด้วยซ้ำ
私の運を試してみましょうか。
Oh my god <laughs> What the fuck Shall I put my luck into
私 の運を試してみましょうか。
the test?
私の運を 試してみましょうか。
Put my dick.